สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน <laughs> โอ้นี่นะครับ วันนี้ผมมาบุกหนองอ้อแหมนะครับ เป็นครั้งที่ ที่สามที่สี่ละนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีต้อนรับไอ้สยากับไอ้แดงนะครับ ลูกเชียงใหม่มาเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาปักหลักอยู่นี่คืนที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกโอยหา <laughs> จะเก็บบรรยากาศวันนี้เขาจะไปใส่เบ็ด อ่ากันเดียว FC จากเมืองแปะพะเยานะครับกับเนี่ยอำเภอแม่สายนะครับจะมาหาเรานะครับ แต่นี่ได้เสิร์ว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปใส่เบ็ดรอก่อนนะครับเพื่อการ บ่เสียเวลาเนาะท่านเนาะเออครับ มาติดตามนะครับ ติดตามกันไปยาวๆ มันจะมีคลิปอย่างพ้องนะครับที่มาหนองอ้อมา มากับเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับให้คุ้มๆนะครับ ครับในชีวิตคนบ้านนอกก็จะติดตามตาเสิร์ช ปรมาจารย์เรื่องไซเบ็ด บ้านหนองอ้อนี่ก็โอ้นะครับน้ำมันยมรถตั้มมาเดียวนะครับ ถ้าวันนี้บ่ได้กินละเนาะครับน้ำบ่ได้ก็มาแห้งสักเตือ ฝนตกบ่อยๆนะครับ นี่ตาเสิร์ชใจสูตรเดิมนะครับเหยื่อเขียด ครับ ตาเสิร์ชเขามาปักหลักกันอยู่นี่ตั้งแต่คืนคืนตะวันแล้วนะครับ คืนวันศุกร์วันนี้วันเสาร์วันไทยทำ ครับอาจจะลงคลิปประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเหมือนกันนะครับ เวลาตาเสิร์ชเกี่ยวเกี่ยวปลาเขียด ครับลักษณะเกี่ยวแบบใดนะครับปลาถึงจะติด ครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นการทารุณสัตว์ แต่เวลาใจเหยื่อต่อเหยื่อนะครับ ปักบน นะครับ อ๋ออันไหนลาปลาอะไร
อ่า
อ๋อปัก
ก็แข้งข้าง
อ๋อปักทั้งสองฝั่งเลยนะ
อ่าอ่า
เวลาเสียบเหยื่อลงไปนะครับ โอเค อ่าครึ่งตัวนี่นะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ครึ่งตัวขาจุ่มลงไป ถ้า ขาหน้ามันเกี่ยวนี่ปลาจะไม่ค่อยกินเนาะ
นั่นนั่น
พอเกี่ยวมันจะบดดิ้นนะครับเออนี่นะครับ ลักษณะนี้ ดูเลยครับ โอ้น้ำมาแห้งง่ายๆ
เด้งว่า
ถ้าเสือจะใส่ประมาณสักหกสิบคันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผมกัน แต่แต่ว่าก็ได้จัดหนักแล้วนะครับหลายสิบโลสามโลเหมือนกัน ย่างไว้ตัว เผื่อไว้ให้ไอ้ชายากับไอ้แดงมันเอาป่าย่างกลับบ้านนะครับกลับเชียงใหม่ นะครับนี่ก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับเบิด เอฟซีเขาจากเมืองแปะ กับอัน พะเยาเนาะแล้วก็อันตีอัน แถวแม่สายก็จะมานะครับสมทบกัน คอยติดตามกันคลิปกันไปยาวๆนะครับ
ดีก็
บ้านน้ำเมืองน้ำแต่แตะนะครับโอ้โห นี่ก็เป็นบางส่วนตัวอันนะครับ <laughs> ที่ส่วนที่เก่าที่เขาไปใส่มาแล้วก็ยังท่วมเหมือนเดิมนะครับ มันหนองอ้อ บนโป่งผาอำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย ใครสนใจอันเบ็ดตะเสริฐสั่งได้นะครับเน้อกันเป่า คันละห้าบาทนะครับ พร้อมใส่สิบบาทนะครับ แต่ขอกระส่งสักร้อยนะครับเพิ่มมาเพิ่มเติมมาสั่งได้ร้อยห้าสิบเซนนะครับ เวลาที่เหมาะสมที่มาปักเบ็ดนะครับประมาณสักสี่โมงนะครับ สี่โมงลงไปนะครับเนาะ ถ้าเจ้าก็นั่นเครียดมันจะตายนะครับแดดมันร้อน แต่วันนี้ท้องฟ้าก็ครึมๆนะครับ ปิกมาติเกานะครับดอยนางนอนนะครับจุดนี้ นี่นะครับส่วนหัวของดอยนะครับ นี่ก็ส่วนกลางนะครับ พุ่นเป็นส่วนขานะครับอืมนี่นะครับคนห้องว่าดอยนางนอนลักษณะเหมือนคนนอนนะครับอืมเหมือนผู้หญิงนอนคนห้องว่าดอยนางนอนนะครับ นี่นะครับให้ตะเสิร์ตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนครบหกสิบคันหกสิบหลัง ขอบคุณแฟนขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ ชีวิตคนบ้านนอกเอาได้นำเสนอบรรยากาศแบบนี้แล้วผมชอบเนาะ ทีมงานเขาก็ดีใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตาม ตอนเดี๋ยวให้ขากลับนะครับว่าจะได้ผลก็นะครับ ใส่เลาะมาเรื่อยๆ อืม มันเป็นห้องมันอย่างนี้
ห้าด้วยกัน
ใช่ครับ เออนี่ก็แปลกดีเนาะ อืมใส่แบบใดหมดครับเนี่ย กำลังเคยหันกันนะ <laughs> ไอ้แดงเป็นลูกเหมือนริมมานะครับ <laughs> มันใส่เบ็ดด้วยกันชอบสไตล์นี่เนาะ ได้ไอ้สยาเป็นนายห้างแล้วนี่
เป็นเล็ดลับอ่ะเฮ้ยมาต้องห้าหรอก
<laughs> ครับเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
หลังพุ่นนี่ก่อน
อันนี้ พอดี เอฟ ซี จากแม่สายมาเดี๋ยวให้ตาเสือจัดการก่อนนะเนาะ บุญใจรอบค่ำเนาะ โอเคครับคอยติดตามรอบค่ำนะครับเน้อครับ เอ้ยไปกันยาวๆนะกัน
เอาละครับเอาละครับตอนนี้นะครับเรายังมาใจรอบแรกพอก่อน ที่ใส่ไว้เหมือนเจ้านะครับ นี่ น้องเทศทีมงานแม่สายมันมาพอ เอาได้แล้วครับมาหลังแรกว่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรากำลัง ได้แล้วครับตัวแรก โอ้ตัวแรกครับ ตัวแรก มาหลังแรกกันได้แล้วครับตัวแรก โอ้ป่าทั้งน้องอ้อยหนักครับ โอ้ครับเดี๋ยวพอหลังต่อไปนะครับ โอ้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับตอนนี้นะเดินไม่พอ ยามเบ็ดใจเบ็ดครับ ได้ ทีมงานนักพุ่นก่อนหนัวกันนะครับอึกอักอึกอักอึกอักครับเลยนี่นะ เอาวัดได้ตัวแล้วครับ วัด นะครับโอ้เนี่ยดิ้นอยู่ความควบอยู่ในน้ำนะ ได้ตัวมาแล้วครับนี่
อ่อนละ
มาพออ่อนแล้วครับ อืม
อ่อน
โอ้สองตัวแล้วครับเริ่มใจมานี่
เดินได้สวย
เดี๋ยวติดตามกันยาวๆครับสำหรับคลิปนี้นะ โอ้ครับน้องวัดได้เห็นแล้วครับวัดโอ้ตัวนี้ตัว
นี่ตัวใหญ่
โอ้เนาะ ขี่จนคันกุดไปกุดมาครับอ่าที่โดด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 ซ้ายโดดขวาครับ อ่ามาแล้วครับ
ฮ่า
ของเชียร์นักนะครับตั้งปุ่นนะ ของเชียร์ครับตั้งปุ่นทีมงานแม่สายทีมงานเมืองแพร่ครับตู้นักนะครับ โอ้บรรยากาศที่เขาเข้ามาครับตัว ผักสวนครัวครับสวนห้างบนนี่โอ้ โอ้เดี๋ยวเขาไปพร้อมครับ เอาได้เห็นแล้วครับ หมูเป็นอย่างครับ
โอ้โห
ปัดโถ
หัวใจเย็นนะเนี่ย
โอ้นึกว่าไปเยียนครับบัดใจสักกำครับอางูครับงู
งูครับ
มีตัวแล้วครับวะ คนใจว่างูหำมะครับ ปัดโถกินยังป่าครับปัดโถมันเนาะ อาดโอ้ อาดกินแตะกินว่าดู อาดโถตัวน้อยแล้วก็เอา
โอ้โห
คึกขนาดตัวนี้ครับเอา งูเห็นมั้ยครับ โอ้นี่ติดตามกันไปครับ เดินทางไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่กับปฏิทินนะครับบึ้ดทางมันล้อพร้อมกำครับ บรรยากาศครับนี่นะของน้องอ้อ บ้านป่าเมืองป่าครับน้ำนักขนาดครับตัว ลุดอุดอัดมีกันน้ำครับนี่นะ โอ้มันติดทำแล้วครับได้ทำแล้วอีนี่ยังมาหูนะวันนี้นะ การโกงโกงน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไปพอกันกันเนอะตัว การประจิน้ำ อ่าโทษอันยังนะ อยู่ในน้ำบนดึงมาแล้วครับอันยังอยู่ในน้ำบน โอ้ป่าตีไปขวัญโคครับนึกว่าโกงโค้งน้องนึกว่าได้หำแล้วบัดได้สักคำครับโอ้ ครับว่าได้หำตัวแล้วครับ
ใส่
โอ้ได้หำแล้วครับ ปาดที่โอ้งูแหมครับโอ้บ้านนี้งูหนักแต่ครับได้หมอโอ้เหนื่อยครับงานนี้ งูแหมแล้ว โอ้เอาแล้วครับจากงูไว้มาแหมลายป่าครับติดแหมละ
น้อยเดียวอ่ะ
โอ้โห เจาะเลาะครับมาหมะเจาะเลาะ หนักได้ครับบ้านป่าเมืองป่าเสียเนี่ยงูนี่สามตัวแล้วครับปัดโต้แพ้จะปลดปล่อยปลดปล่อยครับ
ปลาซีละ ปลาที่ตัวละ
โอ้นี่เราติดตามมันยาวนะครับ
ตัวที่ตัว เลือดมาเลย
โอ้ มาเบ็ดไม้นี่หมานให้เอาแล้วครับ
โอ้
โอ้
ย
มาแหมเหมาะครับ
สามลบไป
โอ้ตีไปตีบอดกันอย่าประจูดครับปัดเท่า สามโลปลายไม่ไงทั้งปลายมันนี่ครับ โอ้ตัวแทะตัวว่า
คิดกำถึงเว้ยฮะเว้ย
โอ้ได้เห็นตัวแล้วครับ ดูดูโอ้เนาะ ดู มาแหมแล้วครับ บ้านป่าเมืองป่าแต่งูได้นักขนาดครับพอยังไปเยื่อนกินปะตะ เอาแหมเหมาะมาแหมเหมาะครับ โอ้นี่ครับเอามาพร้อม ที่เรามาดูแหม ไก่แม่น้ำเลยครับนี่นะ โอ้ครับ กำลังเปลี่ยนไปตะกี้นะครับเตียวปิกมาครับ ที่กินครับมันก็ครับดิ้นดึงดึงว่ะ กินโอ้ตีขาขว้างครับ ตีขาสองหน้าสองตาแล้วครับโอ้
เข็มขัด
โอ้บ้าหรือเปล่า
ไอ้ยัง เข็มขัด
เนี่ยไป
ป้าเขียว
มานะ
ให้ไผ
ป้าเขียวป้าเขียวครับป้าเขียวสั่งไว้สิงไซ
ฮะ ป้า
เข็มขัดมาบ่
ฮะไปเอาไปหยัง
เกี่ยวไปยำยำ
ป้าเขียวไปย้ำป้าเขียวมักว่ะ
เข็มขัดอ่ะ
อี
ที่ตัวครึ่ง
โอ
ยำลำยำลำ
้
มีตัวน้อยตัว
กะ
ครับ
สิงไซ
น้ำพริกงูไซบอกครับ
มันกินได้กะ
ได้ครับ
อี
ครับ
ฮะ
เสือเปิดยำลำกินได้ครับ
ฮะ แล้วรสชาติเป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนจิ้นไก่นะกะได้ครับเหมือนงูนะ
อี นี่มันห้องสิงไซ
ตากว่ากว่า
สิ่งใส่ใส่องค์อ่ะ
ลำน่ะ ตำพริกอ่ะ
ตามพริกเถอะ
หาเอ็ด
โอ้
น้ำพริกก็โหดเกินถ้าตำพริกนะ
นึ่งหมอ
โหดโหดไล่
แฟนครับแฟนครับไข่หันนั้น
เอา
อ่ะตามมีเอาล่อเนี่ย
ต้มอยู่
ตายละ
เอออ่ะ
เออตายแล้ว
ก่อนจะแย่อย่างปรึกษาตาเสือกำ
แต่จริงเอาพัดพัดเพชรก็ล้ำหน่อยเนี่ย
ทาง
ไป
อ่ะเดี๋ยวสรุปยอด
โหเกินไปละ
อ่ารอบนี้เขาได้กี่ตัวครับอ้าว
สี่ตัวกึ่งครับ
ฮะสี่ตัวครึ่งจะได้หมายความว่า
อืมตุกก็ใหญ่อยู่นะ
หมายความแล้วครับ
หมอน้ำพริกสองสามถ้วยได้อยู่กัน
โอ้เนาะตัวน้ำพริกได้ก็
มีกับแฟนหนึ่งนอกมามาเลย
จกมากะ เอ๊ะจกมาน้ำพริกโอ้อันนี้น้ำพริกได้อยู่นะเนี่ย
มามา
โอ
โอ้น้ำพริกสักขาบได้อยู่นะ
้
ใช่
เนี่ย
ครับ
ใช่ได้ครับพี่โอโล่นะ
น้ำพริกเอาโล่สักถ้วยเนี่ย
เออ
กับพักแว่นเนาะ
เจธรรมดาเนอะหนึ่งละ
เนื้อ
อ่ะรอบเจ้า อ่าสองนะครับ
สองตัวงูน่ามันตัวน้อยนี่
มันติดขวางหมดอ่ะ
สาม อันโลอันโลหลอบเจ้านะครับเนอะ
โอ้ต้มส้มหมกหม้อน่ะเนี่ยนะ
ครับสี่โอ้ตัว
ป่ามงให้เนี่ยเนี่ย
หมกให้เนี่ยหมกจิ้นหวานอ่ะเนาะ
เนาะ แม่น่ะ
เออหมกจิ้นหวานอ่ะเนี่ย
ปุ่นห้องว่างัวลกลักนะกะ
ไปสามโลน่ะ
โอ้นี่ใจแล้วนี่ใจแล้ว
อ๋อ อันนี้จงปุ่นไหนก็ฮะ
จิลิจิลิ อันนี้หมกจิ้นหวานอ่ะเนี่ยต้มส้มหมกหม้อนะโอ้
ครับ เออเนาะ โอ้สุดยอดครับ
สุดยอดเลยนะเนี่ยใส่อันนั้นส้มปล่อยเห็นหน่อยเนาะอร่อยมาก
โอเคครับ
ตัวเต่ามันยังเนี่ย
เออเดี๋ยวสักวันต้องไปเอาสูตรอาหารเน
เนาะ
เออเออ
อะ เนาะ
โอ้แสดงใจถึงอะไรนะ
เออต้มส้มป่าไอ้
ครับ
ใส่สู
เออว่าจะ
ตัวน้อยนะ
ใส่ส้มปล่อยอ่ะต้มส้มป่าช่อนเนี่ยโตทรัสอยู่แล้วแล้วเนี่ยพระโทอร่อยอร่อยนี่
อ่า พี่ว่าจะชวนไปไหนก็บ้านอย่างก็
ฮะบ้านปองของ
บ้านอย่างก็ ปงของ
อืม
โอ
ไปลุย้ด้วยกันเลย
ครับ
พอโทษสุดยอดเลยวิวน้ำหิมน้ำโขงมันนะ
โอ้อยากไปอยากไป
เอออยากไปอันสักวันเดียวจัดไปเนาะ
แฟนคลับคอยติดตามนะครับครับแฟนคลับคอยติดตามนะครับเดี๋ยวเขาจะไปทำอาหารเอ่อกำกับข้าวเนาะ
เอาสูตรพื้นเมือง กับข้าวติวันนั้นไปกินอะลาบป่าเปิ้นอะพริกลาบเปิ้นสุดยอดเลย
โอ้เอาละครับเดี๋ยวสงสัย
โอ้อร่อย
จะได้ส่งพริกลาบบัดตันแล้วเนอะเจ้าของพริกลาบเนาะ
เออเจ้าของพริกลาบนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ครับ
จากทีมงานเมียนะ
เดี๋ยวไปพอ
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวครับครับเดี๋ยวจะอัน
โอ้สุดยอดเนี่ย การันตีนะ
ครับ
การันตีอร่อยมากเลย
เออเดี๋ยวจะการันตีให้แล้วก็
ใส่ทานเติมน้ำ
พร้อมกับ วิวทิวทัศน์ตัวสุดยอดมาก
สั่งได้ก็
ฮะ
น้ำพริกลาบสั่งได้ก็
โอ้ได้ได้ได้ปอนนั้นป่าฟัก
เนาะ
โอ้สุดยอดเลยป่าฟักเลยนะ
ป่าอย่างก็ครับ
ป่าฟักป่าน้อยๆเนี่ย
ป่าฟัก อ๋อขี้ป่าฟัก
โอ้ขี้ป่ามาจะขี้ป่าจะเป็นป่าฟักตัวน้อยๆเอามาฟักฟักฟักป่าซับมาฟักแล้วก็
อ๋อป่าซับ เอาละครับคำเฮือน
กับนอ
เอฟซี
โอ้
เขานี่คอยติดตามแน่นอน
เอออยากติดตามอยากติดตาม
เอาไปนี่เอาเฮือไฟ
สูตร
อร่อยล้ำ
สูตรบ้านอย่างเหรอ
ไฟนี่ไฟสนาม
บ้านโป่งของ
ปงของติดแม่น้ำโขงเนาะ
เจ้าติดแม่น้ำโขง
ครับ
เอาละครับคอยติดตาม
ติดตามกันต่อไป
เดี๋ยวติดตามต่อต่อไป
ครับ ติดตามกันยังไงก็
เพราะมีอร่อยมีอร่อย
ติดตามกันจะได้พูดเชียงรายว่า
เยอะแยะ
ติดตามกันไปยาว
ติดตามยาวๆอย่าง
ติดตามกันยาวๆ
ๆครับโอเค
อ่ะ
อันนี้โฆษณาเหรอจะโฆษณาน่ะแต่
ครับรอบนี้ห้าตัวอืม
เติมน้ำอ่ะเติมน้ำอ่ะ
มันแตะ
โอเค
อืม
ครับ
เติมไอ้เนี่ย
แต่มันแตะแต่มันแตะ
ครับ
รอมันแห้งแต่ก็ใส่
ไข่เจียวครับเข้มไข่เจียว เข้มมีคนครับตั้งเพศง่ายเปิดตั้งเพศท่ากะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำละเนาะ รอบแรกเขาก็ไปใจมาละ
ไฟก่อน
เนาะ
ไฟมา
โอ้เราคอยติดตามนะครับพี่สาวผมบอกว่าขี้ป่าเออป่าฟักครับกับสูตร
ไก่ย่าเอ็มปะ
เขาซีม
น้ำพริกลาบนะครับตั้งเจ้าของอืมบ้าน บ้านอย่างเหรอเจ้าของบ้านอย่างเหรอ
ริมโขง
บ้านปูของปูของแม่น
ของ
คอยติดตามสูตรน้ำพริกนะครับ อ่านี่เขาหลอบเจ้าไว้ดีอีก่อนนะครับเนี่ยนี่ทีมงานเขากำลังเตรียมไฟ และรอบค่ำเขาจะไปใจเบ็ดแหมกำนะครับ นะครับสไตล์ของชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นแนวนี้เนาะมาได้เลิศหรู พักพวก ก็เริ่มมาเรื่อยๆขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เขานี่โอ้สุดยอดนะครับบริการมาดูแลดีมากเลยนะครับถ้าไม่ได้เปิดช่องคงจะบ่รู้จักไผเนาะ ครับ เอานี่เขาก็มาให้มุมมอง <laughs> แฮ่มาตั้งเพลงรอกว่า <laughs> ครับ โอเคนะครับรอบแรกเขาก็ใส่เบ็ดเนาะได้สักห้าตัวก็มันเป็นอย่างเนาะ แต่เขาก็เออทำด้วยความจริงใจนี่ FC เขาถ้าซ้อถ้าซ้อเนี่ยใครจะมีฝีมือดีหรือไม่เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเขาปิดคลิปปิดคลิปนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวอันตอนค่ำๆเขาจะไปใจเบ็ดแหมล้อมอ่า FC เขาอยู่ไหนหมดครับ ขอเชิญหน่อยกะเออเออนะครับแต่เตออเตออเตอ
แน่ เออ ตัวตัวน้อยครับ
ใจธรรมดานะครับโปเลี้ยงตั้งแต่สายนี่สุดยอด <laughs> หอบ ยาฆ่าเชื้อมาเป็นลังๆ <laughs> สุดยอดนะครับขอบคุณจะนั่งนะครับ
ครับ
ที่มาดูแลกันเนาะ
ครับผม
คนเฮากำลังรู้จักกันในช่อง อ่าแค่ YouTube โซเชียลนะ
ตามกันยาวๆนะก็ยังงั้น น้องเบาว่านะ
เอออุเชียงรายมานะคะ โอเคครับ โอเคนะครับอัน เดี๋ยวรอบดึกเขาป้ากันไหมใจเบ็ดเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออันอันนี้นะครับหมูเฮาไปไหนหมดอ่ะนะเออ
ใส่เบ็ด
<laughs> เออใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
เอาละครับ ถึงนี่เราไปติดตามพอใจเบ็ดยามค่ำคืนครับอ่าถ้า นำหน้าไปมันวักวักวักแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูครับจะเป็นยังไงเนี่ยนะ จะเรียนห้าเรียนวาดเนี่ยนะ
อืม
ได้บัดได้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอามาถึงแล้วครับ เจอแล้วครับ
กู้กันนะครับ
เจอแล้วแล้วเจอแน่นอนครับ
ได้เจ้ากะ
กู้กันนะครับ
เดี๋ยวผู้หมวดจะกู้แล้วครับ
เอาแล้วครับโอ้โหอ้าย
โอ้ยมากำยกยกเลยฮัก
เออบังเอ้ยมึงเหรอ
ฮักฮัก
นี่กู้แฟนกันนะ
ดึงดึงดึงกันแล้วขึ้นมาเลยครับถอดกันเลยครับ อืม
กู้แฟน
ไป
มาแล้วครับโอ้โห
โลไป
ตัวสี่
โลขีด
ได้แล้วครับเราเดินมานี่
ลงไปให้พอแล้ว
ได้ละตัวนะครับ
ขำแล้วครับน้องเอ๋ย
อ้าวโถ
คิดไม่ออก
นี่ครับ
นี่เราหันนี่มีเหรอเอาอะไร
โอ้ ได้แล้วครับตัว โอ้ป่ายามค่ำคืนครับตอนนี้ มืดตึกนะครับไปครับคนใจ เอ้านี่เขาไปติดตามกันยาวๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใจป่าเมื่อคืนม่วนมาม่วนนี่หอมกำครับ โอ้นะครับเดี๋ยวติดตามทีมงานทางเชียงใหม่ของแม่ลิมครับ เอ้าเดี๋ยวเรามารอติดตามตะเสิร์ทำกำหอไหลคลิปกันไป ตรงนี้ยาวครับต้องแบ่งกันมาหลายหลายคนครับคนถ่ายมีคนเดียวเดี๋ยวรอกันกำครับไปดูตะเสิร์ตกำครับ เอาละครับตาเสิร์ตกลับมาแล้วครับไปใจ
ได้ครับ
ปูมันเปิดอะปูอะ
เบ็ดมา
อ๋อฟังแล้วครับ
ตายได้กี่ตัว
โอ้มั่วกี่ตัวมั่วจับใส่จับใส่เนาะ
จับยัดทำแล้ว
ปูมันเปิดเป็น
ใช้ละยัดมาละ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า เป็นหกตัว
โอ้หกตัว
ก็หันไปยันเลยจัง
อันอันตัวนี้มันใหญ่ได้ป่ะตัวนั้นครับ
เอา
ตัวใหญ่โชว์หน่อยนะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
เจ็ดตัวอ่าโทษ
ตัวนี้ก็พอสมควรอยู่ครับ
อ๋อ
อาทิโช
นักโล
โอ้คือขนาดครับตัวนี้นะ
ยังไม่ได้เกิงเด้อยังไม่ได้ใจ
ใจหมดเลยครับ
โชว์นะโชว์นะกำโชว์เลย
ตาตาตา
เซอร์ฟี่นี่
โซมให้หน่อยเพื่อจะ จะจะเห็นภาพตาเสือโอเคนะตาเสือหนึ่งสองสามเอายก
นี่ครับรอบลึกตาเสือไปใจมาละโอ้นี่เขาไปตัวที่ตามเหมือนกันครับแหมรอบหนึ่งครับ มาแล้วครับ
พลาด
ใหญ่ขนาดครับ
สีจากเมืองแปรครับ ยอด
โอ้
หลวงครับตาเสือได้สุดยอด อ๋อ
อันนี้ยังบ่เกิงเด้อไปใจนะ
อ๋อยังบ่กึ่งเด้อ
ตาเสือครับไอ้ตาเสือไหม
เนาะตาเสือครับไอ้สีเมืองแปรเลย
ไอ้สีเมืองแปรภูมิใจนะครับ
ได้มาหาเรา
กวางปลามแล้วครับกวางปลาไล่ขวางเลย ปลาปลาครับปลา
ครับ
เอาเอามาทำลาย เอาครับ
โอ้
ไว้เห็นแล้วครับ ถ้าตกอยู่ใกล้ซ้ำซ้ำอยู่ใกล้น้ำนะครับถ้าตกหายนี่มีเครื่องแน่งานนี้นะครับ
ตกน้ำเนี่ย
มีเครื่องแน่งานนี้นะ
ครับตาตาขังตัง
ปอกแน่ครับงานนี้นะคืนนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามยาวๆครับสำหรับคลิปนี้นะ
เอาใส่ใน
คือแน่ครับ